อ่ะบอนซ์พูดถึงการมาร่วมงานในวันนี้หน่อยครับ
ครับผมก็ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าแบบว่าเป็นแบบงานแรกๆในช่วงเดือนนี้เลยนะครับเพราะว่าหลังจากที่แบบสถานการณ์ต่างๆ ก็ได้มาเจอแฟนคลับ แล้วก็ได้มาเจอแบบว่าสไตลิสต์แบบว่าระดับต้นๆของประเทศเลยผมก็ตื่นเต้นนิดนึงครับเกร็งๆไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าจะต้องแบบเอ้ยยังไงครับผมก็ดีใจที่ได้มาร่วมงานครับผม
เออปกติเราเป็นสายแฟชั่นหรืออะไรอย่างนี้อยู่แล้วไหมบอนซ์
อ่าด้วยครับเพราะว่าปกติผมก็เป็นคนชอบแต่งตัวอยู่แล้วแหละครับผมก็เลยแบบว่าเฮ้ยพอเรามาได้มาร่วมงานเนี่ยก็เหมือนได้แบบมาดูว่าอ๋อเขามีแนวคิดยังไงเขาแบบมีเอ่อเสื้อผ้าประมาณไหนกันบ้างแล้วตอนนี้ใช่ครับก็เหมือนได้มาอัปเดตด้วย
อ่า จ้ะ อ่ะ
ยังไงบ้างคะอันนี้ถือเป็นอีเวนต์แรกหลังจากที่เราแบบเป็นอิสระ
โควิด
อ๋อใช่นะผมว่าใช่เลยครับหลังจากที่ออกมาอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีเวนต์แรกเลยครับผมก็ก็เหมือนการทำงานมันอาจจะแบบเอ้ยไม่เหมือนเดิมแต่ว่ามันก็โล่งโล่งตัวครับมันก็คล่องตัวมากขึ้น
อืมทำไมเหตุผลอะไรที่เราแบบไม่ไม่ต่อสัญญากับค่ายเดิมหรืออะไรไงบอนซ์
ด้วยความที่เราการทำงานของค่ายเนี่ยมันจะมีขั้นตอนแล้วพอเวลาขั้นตอนมันเนี่ยพอมันมีขั้นตอนเนี่ยผมว่าการทำงานมันเลยไม่ได้คล่องตัวถ้าเราออกมาทำเองเงี้ยเราสามารถบริหารจัดการอะไรได้เองหมดเลยใช่ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราออกมาทำเองดีกว่า
เออ
จะได้ทำสิ่งที่เราอยากทำมากขึ้นด้วย
เออพอพอออกมาแล้วงานเป็นยังไงครับโอเคไหมหรือว่าอะไรไงบ้าง
ใช่ครับ โอเคเลยครับเพราะว่า ใช่ก็ไม่อยากจะพูดอย่างนั้นแต่ว่า
เออ
มันก็อย่างที่บอกมีความคล่องตัวมากขึ้นดีกว่าเพราะว่าอยากจะปล่อยเพลงตอนไหนก็ทำได้อยากจะทำอะไรก็ทำได้อะไรเงี้ยใช่มันไม่มีกรอบมามามากั้นครับ
อืม
หรือว่าเราจะโฟกัสงานเพลงมากขึ้น
ด้วยครับแต่จริงๆก็จะมีซีรีส์ด้วยใช่เพราะอย่างพรุ่งนี้เนี่ยก็จะมีซีรีส์ on แล้วกลรักรุ่นพี่
อืม
ครับก็เดี๋ยวฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
แต่กับค่ายค่ายเดิมคือไงบอลเราโอเคจบกันด้วยดีไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
ใช่ครับเพราะว่าตอนนี้จริงๆอะเพื่อนในค่ายผมก็ยังติดต่อกันอยู่พี่ในค่ายอย่างเงี้ยก็ก็ยังทำงานด้วยกันอยู่เพราะว่าอย่างมันจะมีงานเก่าๆของค่ายที่ยังยังทำไม่เสร็จอย่างเงี้ยผมก็เพิ่งไปทำมาเมื่ออาทิตย์ก่อนอย่างเงี้ยก็ก็คุยกันปกติครับผมไม่ได้มีปัญหาอะไร
ไอ้นี่จะเป็นฟรีแลนซ์ยาวไปเลยไหมหรือว่าตัดสินใจเซ็นอีกหรืออะไรยังไงในอนาคต
อื มเป็นเรื่องของอนาคตแล้วกันเพราะว่าจริงๆผมก็ยังตอบอะไรไม่ได้มากครับผมแต่ว่าช่วงนี้ก็โฟกัสงานตัวเองก่อนเป็นหลักใช่ครับยังไม่ได้คิดว่าเฮ้ยจะไปอยู่กับค่ายนู้นค่ายนี้อะไรประมาณนี้
อ่า อืม
แฟนๆเองอาจจะแบบอยากจะรอผลงานคู่ของเราอีกอย่างบอนวินอะไร
เออบอล
อ่
เงี้ยค่ะ
ฟินมันจะ
า
ว่าเป็นอิสระ
ได้ไหม
ครับ
อาจจะแบบเราจะได้เห็นร่วมงานกัน
จริงๆผมไม่ได้มีปัญหาที่ทำงานกับพี่วินเพราะว่าผมอะสนิทกับเขาอยู่แล้วใช่แต่ถ้าถ้ามีงานแบบเนี้ยผมก็ผมก็ยินดีที่จะทำร่วมงานด้วยครับผมก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าเราอย่างเงี้ยเราก็คุยกันตลอดตอนนี้ก็ยังคุยกันอยู่เพราะว่าคืออย่างที่บอกครับคือผมออกมาเนี่ยผมไม่ได้ออกมาเพราะว่ามีปัญหาอะไรกันใช่แต่ว่าเรารู้สึกว่าเออเรา เราถนัดในการทำอย่างนี้มากกว่าเราถนัดในการแบบว่า เอ่อทำของตัวเองอะแบบว่าไม่ต้องมีใครมาบอกว่าเฮ้ยเราทำอย่างนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมใช่ครับมันก็มีความคล่องตัวมากขึ้น
แต่วันนี้ก็เหงาเลยเพราะว่าคู่เราติดโควิดไง
แน่ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง <laughs> นั่นแหละครับผมก็ ให้น้องหายไวๆแล้วกัน
เออ
<laughs> จริงๆจริงๆจะมากับน้องอีกคนนึงแต่ว่าเขาไปกักตัวอยู่ผมก็ อ่ะต้องมารับหน้าที่คนเดียวก็เหงาๆนิดนึงไม่มีแบบ buddy ใช่ครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรไว้งานหน้าก็ได้ครับ
เออส่งกำลังใจหรืออะไรยังไงไปให้เขาบ้างไหมเราไหมครับ
คุยกันตลอด <laughs> ไอ้โอ้โหคนน้องคนนี้คือคือเราสี่คนที่อยู่กันเนี่ยมันสนิทสนิทกันคุยกันตลอดอยู่แล้วครับผมใช่ก็มีอะไรก็อัปเดตกันอยู่แล้ว
เออ
ใช่ก็ ขอให้น้องหายไวๆแล้วครับ
อ่ะซีรีส์หน่อย on พรุ่งนี้แล้วยังไงครับคนรักรุ่นพี่
อ่าฝากซีรีส์แล้วกันครับกลรักรุ่นพี่นะครับผม อี พี หนึ่งทาง วี ที วี ครับผมแล้วก็เดี๋ยวจริงๆพรุ่งนี้จะมีแบบว่าดูในโรงหนังใช่ ก็ใครที่มีบัตรก็รอไปดูด้วยกันครับผม วี ที วี สามทุ่ม
เออยังไงบ้างได้ on สักทีหลังจากที่แฟนคลับรอคอยมาโอ้โห
โอ้โห
ลุ้นกันหนักมากกับคนรักรุ่นพี่ซีซั่นสอง
เอาจริงๆนานมากๆแล้วคนที่ติดตามเนี่ยผมบอกเลยว่ามีความอดทนมากๆ
เออ
ใช่แล้วผมก็แบบเอ้ย กลัวว่าเขายังจะรออยู่หรือเปล่าแต่ว่าคือยังไม่ได้ออกเลยรู้สึกว่าทุกคน รอเยอะมากคือมีคนรอเยอะมากอย่างวันบวงสรวงอย่างเงี้ย เยอะจนแบบประหลาดใจอ่ะผมก็ก็ดีใจแทนทุกๆคนด้วยที่เขาตั้งใจทำงาน ที่แบบเฮ้ยยังมีคนดูอยู่นะอะไรอย่างงี้ครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามครับผม
รู้สึกว่าจะกดดันไหมคะกับความแบบคนแบบรอกันเยอะ
เออหลายคนคาดหวังอะไรเงี้ย
กดดันไหมมีมีความกดดันอยู่แล้วครับผมเพราะว่าเฮ้ยด้วยความที่มันนานด้วยอะคือเรา ให้แฟนคลับรออย่างเงี้ยแล้วถ้ามันออกมาไม่ดีเนี่ยอ่ะก็อาจจะโดนแต่ผมแต่รู้สึกผมมั่นใจว่ามันจะออกมาดีอะเพราะว่า ผมได้ดู อี พี ถึงแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย ดี ครับผมก็เดี๋ยวทุกคนเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาได้
ในในกลุ่มเพื่อนนักแสดงพวกพี่หยินวออะไรเราได้คุยกันไหมว่าเออมันจะออกมาประมาณไหนอะไรไงกับกระแสอะไรเงี้ยครับ
อ๋อคุยกันตลอดครับผม
อ่า
ใช่เพราะว่าแบบว่า คือด้วยความที่ช่วงเนี้ยมันมีซีรีส์เยอะใช่ไหมเราก็คุยกันตลอดว่าเฮ้ยอย่างงู้นเป็นยังไงบ้างอย่างนี้เป็นยังไงบ้างแล้วซีรีส์เราออกมาจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยใช่คือเราเราคุยกันตลอดแล้วยิ่งแบบว่าสองคนนั้นเขาเป็นคนที่แบบว่า เขา ผมว่าเขาเป็นคนคิดมากนะ เขาจะแบบเฮ้ยเราจะออกมาได้ไหมนะเขาเขากังวลอะไรอย่างเงี้ยด้วยความที่เขาเป็นสองสองตัวหลักอะไรเงี้ยก็เข้าใจได้ครับผมแต่ว่าผมว่า มันจะออกมาดีนะใช่ครับ เราก็คุยกันแล้วแหละว่าเฮ้ยมันน่าจะออกมาดีเพราะว่าจากที่ดูผลงาน อี พี หนึ่งแล้วนะครับผม
ก็ฝากติดตามกันเนาะ
ครับฝากติดตามด้วยครับ
โอเคขอบคุณบอนซ์ค่ะอินเสิร์ตถ่ายรูปหน่อยนะลูกอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ